สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็จะมา reaction ซิงเกิลที่ สิบเอ็ด นะคะ มี CGM สี่สิบแปด BNK สี่สิบแปด แล้วก็มี BNK สี่สิบแปด รุ่นสามนี่มาแล้วค่ะทุกคนนะ ซิงเกิลที่ สิบเอ็ด ค่ะทุกคน ทุกคนทายถูกไหมว่า จะมีใครบ้าง ใครเพลงอะไรอ่ะ เจนนี่ค่ะทุกคน ปัน ใครอีกค่ะ โบบาย มีคานิ้งด้วยคานิ้ง เชอปาง เนย เจน หนักนะ มิวสิก จีจี วี แก้ว ตาหวาน น้ำหนึ่ง สตางค์ว้าว ออมค่ะเจออม มีซีเดียมด้วยใครทายถูก แชมพู ปาเอย่า อะไรอ่ะ ก็จะมีสิบหกแล้วมีคนนึงเพิ่มมาใครอ่ะ ใคร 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 มินมิน เฮ้ย ผักขมมา อุ้ยได้คณิงคณิงฝน คานิ้งคานิ้งคานิ้งอ้า คณิงค่ะ นิว หูบ นี่เราถ่ายถูก เฮ้ย พีทพีทพีท ออน มันเป็น center ฟอร์จูน ใครอ่ะ แพมแพม ใครอ่ะ มีน ไม่ใช่มีน ซี จี เอ็ม นะ มีนมีนเค มามิง ฮัลโหล สีตา เฟม ปูเป้ มิโอรี ใครอ่ะ center เฮ้ยสี center เลยเหรอฮะปาเอย่าดีใจด้วย ใครแชมพูเหมือน center แอนไม่ชัวร์แล้วก็ ฟอน แล้วก็ใครอีก มิวสิกว้าว ขอบคุณค่ะ เออ หนู reaction ย่าไม่ต้องดูไม่มามามาไม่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 ไปไปไป
ทำไมเสียงดังจังเลยอ่ะ
ก็ได้แจ็คพอตค่ะทุกคน นี่ Sayonara crawl ว้าว ทุกคน เย้ จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย